สวัสดีค่ะ พี่วิบูเช็คเทียนพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักดวงรายวันของวันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคม 67 กันนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามช่องพี่วิบูเช็คเทียนพยากรณ์ค่ะ กดหัวใจให้กับคลิปนี้ คอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมแชร์หรือเก็บกด บันทึกนะคะ มาดู ความรัก ของคนวันอาทิตย์ก่อน คนโสดนะคะ คนโสดวันนี้ ก็ต้องระวังคนที่เข้ามา ไม่จริงใจมีเรื่องปกปิดนะคะ คนคุยเองวันนี้ก็อาจจะรู้สึกไม่อยากไปต่อ เพราะคุยแล้ว มีเรื่องปกปิดมีเรื่องที่ ต้องมาแบบเขาเรียกอะไรบางคนมีปัญหากันไม่คุยกันก็ใช้วิธี เกลือจิ้มเกลือน้ำยกน้ำบ่งกันไปมา มันไม่ค่อยแฮปปี้นะแบบนี้ส่วนคนมีคู่นะคะ ความรักก็อาจจะมีปัญหาจนไม่อยากไปต่อเหมือนกัน บางครั้งมีเรื่อง ที่ คิดเห็นไม่ตรงกันทำให้พอมีอะไรแล้วก็ปิดบังนะคะคนเลิกกันไม่คืนดี ดวงความรักของคนวันจันทร์นะคะ คนโสดก็ระวังคนที่เข้ามาไม่ได้จริงใจนะคะ นะ เข้ามาเล่นๆลองทักทายอะไรแบบนี้นะคะคนคุยเองวันนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าคนคุยด้วยกันไม่จริงใจกับเราหรือเปล่าบางคนอาจจะต้องวิ่งหาหมอดูเลย ว่าเอ๊ะคนนี้เขาจริงใจกับเราไหม คนมีคู่วันนี้ก็จะรู้สึกว่า คนรักทำอะไรไม่ตรงไปตรงมาหรือไม่ เปิดเผยไม่จริงใจหรือเปล่า ก็จะคิดหนักแต่บางคนก็อาจจะพากันไปไหว้พระทำบุญกันนะคะ ส่วนคนเลิกกันยังไม่คืนดี ความรักคนวันอังคารนะคะคนโสดวันนี้จะคิด จะหาใครสักคนต้องฉลาดมีเหตุมีผล เก่งๆอะไรแบบนี้นะชอบคนเก่ง นะคะ ส่วนคนคุยวันนี้ก็อาจจะคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวสาระมากหน่อย ไม่มีเรื่องที่แบบว่าอยากรู้อยากเห็นอยาก ศึกษากันเพิ่มเติมนะคะก็อาจจะใช้ คำถามใช้เรื่องราวเล่าเพื่อเปิดเผยความในใจที่เป็นเหตุเป็นผลว่าคนนี้โอเคไหมนะคะ คนมีคู่วันนี้ก็อาจจะคิด เรื่องความรัก ว่าคู่ที่คบอยู่ เป็นยังไงบ้าง จะอยู่ยังไงไปต่อได้ไหมนะคะ ส่วนคนเลิกกันก็ยังไม่คืนดีนะคะ คนวันพุธนะคะ วันนี้ ก็ต้อง ระวังอาจจะมีปัญหาทะเลาะกับใครได้ โดยเฉพาะกับผู้หญิงนะ แล้วก็ อาจจะมีคนเข้ามา บางคนอาจจะมี แฟนคนอื่นเข้ามา อย่ามายุ่ง อย่ามาว่าว่าอย่ามายุ่งกับ คนของเขา คนคุยเองก็เช่นกัน บางคนก็อาจจะเจอแฟนเขา หรือแม้แต่ผู้หญิงคน อื่นที่คุย คือคนคุยมีคนคุยหลายคน อาจจะมีคนคุยบางคนแบบว่าพอรับรู้ว่าคุยกับใครบ้างก็มาบอกกันว่านี่คนนี้ฉันคุยอยู่อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนคนมีคู่วันนี้คุณผู้หญิงอาจจะอารมณ์เสียทะเลาะกับแฟนนะ หงุดหงิดง่าย โดยเฉพาะถ้ามีรอบเดือนนี่ก็อาจจะหงุดหงิดใส่แฟนมากหน่อย แล้วก็บางคู่อาจจะมีผู้หญิงเข้ามาแทรกนะคะ ถ้าคนเลิกกันไม่คืนดี แล้วก็วันนี้ให้ระวังอาจจะทะเลาะกันด้วย คนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัส คนโสด ยังไม่มีแฟน ยังไม่มีใครเข้ามานะคะ สภาวะ ชีวิตก็ไม่ค่อยโอเค บางคนเจอปัญหา เก่าๆ แล้วก็ยังเข็ดขยาด ส่วนคนคุยวันนี้ อาจจะไม่อยากคุยต่อ เพราะว่าคนคุยมีปัญหา มีปัญหาการเงิน มีปัญหาชีวิต รู้สึกเคร่งเครียดว่ามันจะไปต่อยังไง ถ้ามันมีปัญหาอย่างนี้นะ คนมีคู่เองก็เหมือนกัน ปัญหาสะสม ปัญหาการเงิน ปัญหาคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรต่างๆ ตรงนี้นะ มัน เยอะ มันนาน มันแก้ไม่ได้สักทีเบื่อ คนเลิกกันไม่คืนดีนะ คนวันศุกร์นะ ความรักคนวันศุกร์ก็เน้นคนใกล้ตัววันนี้จะมีคนใกล้ตัวเข้ามาทักทาย คนคุยก็วันนี้อาจจะ ใส่ใจดูแลพูดคุยมากหน่อยนะคะ คนมีคู่จากที่เคยห่างเหิน จากที่เคยไม่ค่อยใส่ใจกันวันนี้อาจจะ เข้ามาพูดคุยเข้ามาดูแลกันมากหน่อยนะคะ บางคนอาจจะแบบมีนัดเที่ยวกันได้นะคะ คนเลิกกันนะคะ ยังไม่คืนดีแต่เขาคงวนเวียนอยู่ใกล้ๆ คนโสดในคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์วันนี้ก็อาจจะมีผู้ชายเข้ามาทักทายโดยเฉพาะ ให้ระวังอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ วันนี้ก็อาจจะแบบว่าจีบเบาๆ คือไม่แสดงออกชัดเจน ทักนิดนิดหน่อยหน่อยๆ ทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะจีบไม่จีบนะคะ คนคุยเอง ก็ อาจจะ มีหงุดหงิดอารมณ์เสียใส่กันนะคะ เอาชนะกันนะคะ ก็ระวังเดี๋ยวจะคุยกันต่อไม่ได้ ส่วนคนมีคู่เองก็วันนี้คุณผู้ชายจะอารมณ์เสียมากหน่อย เอาชนะมากหน่อย ก็อาจจะรู้สึกว่า คุยกันแล้วเนี่ย ก็จะถกเถียง ถกเถียงกันนะคะ เพราะว่าไม่ยอม มันต้องมีคนหนึ่งยอม ส่วนคนเลิกกันไม่คืนดีระวังทะเลาะกัน คนวันนี้ก็ต้องระวังอาจจะมีเรื่องทะเลาะกับคนอื่นด้วย โดยเฉพาะมีเรื่องกับผู้ชายนะคะ จบการทำนายความรักของวันนี้นะคะ ไว้ ทำนายความรักของวัน ต่อๆไปอีกค่ะ สวัสดีค่ะ